อีก1 กิโล ถึง
ข้ามสะพานคืออะไร วัดอยู่ทางซ้ายมือถูกไหม
ไกลอยู่นะ เนี่ย1 กิโล 1.1เลยซ้ำไปเอ๊ะตอนนี้เราอยู่นี่
อ๋อนึกว่าวัดตรงนี้ไม่ใช่วัดนี้เหรอ คนละวัดนี่อยู่ตรงนี้
โอ้เลยอ่ะ สะพานอยู่นู่นเลยอ่ะ
สะพานนู่น
ครับ
นี่สะพานอยู่นี่นะ
ครับเนี่ยสะพานอยู่นู่น ใช่ไหม ข้ามสะพานไปไกลอยู่ เก็บนะปู่ ปู่เก็บไหมครับ นี่นับนะ
จับยืดยกเงยหน้าครับ ครับจับยืดยกเงยหน้าครับ
พยาธิ ผู้ให้เกณฑ์ 043 2
ครับจับยืดยกเงยหน้าครับ
2 3 8น้ำลงที่ไหนนะเกียรติ โรงเรียนธวัชบุรีอ่ะติดโรงพยาบาลอ่ะ
แตะครับแตะครับแตะน้ำครับแตะน้ำครับแตะน้ำแตะน้ำครับแตะน้ำแตะน้ำ
กำหนดการพักที่ไหนครับ
สองอันเลยสองอันเลย
กำหนดการหลวงปู่พักที่ไหนครับ ไกลไหมครับจะได้ลงเลย2 กิโลครับกิโล2 กิโล
1ครับ1 กิโล ไม่ถึง โอเค
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น ครับยกครับยกครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น ระวังรถใหญ่นะระวังรถใหญ่ระวังรถใหญ่
ยกขึ้นครับยกไหวไหม ยกไหวแต่ไว้นะครับยกไหวแต่ไว้ ยกครับยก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 เลย ยกเลยครับจะยกยกขึ้นเลย ถวายให้หมด ยกครับยกยกยกน้ำขึ้นครับยกน้ำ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 
ตั้งสติให้ดียกน้ำก่อนปล่อยคนไล่ยกน้ำ
ยกครับยก
ผ้าอะไรพี่ ผ้าอะไรครับ
ยกยกยก
ผ้าจีวรเก่าครับ วัดจีวรเก่าบอก
ให้ถวายหลวงปู่ตาครับ
สีแบบนี้
เราไม่ติดครับเราไม่ติดเป็นผ้าป้ายครับครับ ยกครับยกเลยครับเดี๋ยวยกเลย จับยกยืดเงยหน้าครับ จับยกยืดเงยหน้า ครับจับยกยืดเงยหน้าครับสาธุครับสาธุ ชมบารมีหลวงตาเลยครับหลวงตาท่านเมตตาอยู่แล้วนะครับ ครับชมบารมีหลวงตาเลยครับ
ผ้าไว้บูชานะครับ ผ้าไม่เอานะครับผ้า ตอนนี้ผ้ามันนะครับ ออกนะครับเดี๋ยวรอ แล้วก็ยกยกยกครับยกยก เดี๋ยวยกเลยครับยกเลย
ตะพุทธตะพุทธ
ยกเลยครับยกเลย ยกไม่ไหวก็แต่ไว้นะครับใครยกไม่ไหวแต่ไว้ ยกครับยกเลยยกเลย ยกไหวไหมยกไม่ไหวแต่ไว้นะครับ นั่งลงนั่งลงนั่งลงนะครับนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
จับยืดยกเงยหน้าครับ จับก็ได้ยืดยกเงยหน้า
ครับยกไหวไหม ยกไหวยกนะครับยกไม่ไหวกลับนะครับ นั่งลงครับนั่งลงนั่งลง ไม่ต้องให้หลวงปู่ก้มนะครับยกน้ำนะครับ ยกน้ำถวายนะครับถ้าไม่ยกครับหลวงปู่จะก้มลงนะครับ ยกเลยครับยกเลยครับ นั่งลงครับนั่งลง นั่งลงบนพื้นผ้านะครับนั่งลงนะครับ ยกอันนี้แตะไว้ไอ้สองแท่งแตะไว้เลยครับสองแท่งแตะไว้ ยกครับยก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  ยกครับยกยก ยกเลยครับยกเลย นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงครับนั่งลง ขอนั่งลงด้วยครับนั่งลงครับ ยกไหวไหมครับยกไหว ยกไหวยกครับยกไหวยกยกเลยครับยกเลยยกเลยเตรียมยกเลยครับ สองแท่งก็ยกครับถ้ายกไม่ไหวตรงแตกเลยครับ ยกยกยก ยกเลยครับยกไหวยกเลยครับยกขึ้นเลยยกไม่ไหวแตก ยกไม่ไหวแตกไหมนะครับ
จับยืดยกเงยหน้าครับจับ
แผงหวยแผงหวยไว้ด้านหลังแผงหวยไว้ด้านหลัง
ที่วางเลยวาง
เอาไว้ข้างหลังเลยไว้ข้างหลังเลยเอาออกไว้ข้างหลังเลย
เดี๋ยวยกนะครับ
ยังจะเอานำเสนออีกนะ
กุญแจรถระวังงครับกุญแจรถออก ถ่ายรูปนั่งลงพี่ถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูปนั่งลง
ยกยกครับยกยกยกครับยกได้แล้วยกได้แล้วครับยกได้แล้ว ยกได้แล้วครับยกได้ยกได้แล้วครับยกได้แล้วครับ ยกครับยกยก นั่งครับนั่งครับ นั่งครับ ผู้กำกับครับผู้กำกับเสรีภูมิ
มารับหลวงตาในเขตติดต่อเลยครับหลวงตาครับ
ยกเลยครับ ยกเลยครับยกเลยยกเลยโอเคครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว
ระวังเด็กตกน้ำ
ยกเลยครับยกเลยยกเลย
ดูเด็กด้วยดูเด็ก
ยกครับยกยกยกนั่งลงครับนั่งลงยกเลยครับ นั่งลงนะครับครับนั่งลงนะครับ ยกครับยกยก ยกครับยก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  ยกครับยกเลยครับยกถวายนะครับยกถวายเลย
ลูกพี่หลบแนวพระด้วยนะครับลูกพี่หลบแนวพระให้ด้วย
ยกครับยกยกยก ยกเลยครับยกเลย
เสือเสือ
ถวายใช่ไหมครับถวายแล้วครับ
เสือครับเสือ
ยาอะไรเอ่ย ยาอะไร ก็เปิ้ลเนี่ยก็เปิ้ล ก็เปิ้ล
ตัดไปตัดมาตลอดเลยนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับพี่ป๊อป
28ครับ28
จะไปเป็นสิริมงคลนะคะนั่งในท่านได้เลยนะคะ
ตัดไปตัดมาเลยครับให้ความเคารพกันด้วยครับ
ยกครับยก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 
หลายรอบแล้วไอ้น้องคนนี้
พ่อน้ำอะไรครับน้ำอะไรครับพ่อน้ำอะไร
คนนะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะน้ำสุกพอแล้วนะคะ
ดูของให้ด้วยนะครับดูของให้น้องด้วย ดูของให้น้องด้วยนะครับ
ป่วยคนป่วยคนป่วยหนึ่งป่วยหนึ่งป่วยหนึ่ง
ออกข้างอีกนิดนึงได้ไหมครับ ด้านหน้าออกข้างอีกนิดนึงนะครับ ยกครับยกของด้วยครับยกของด้วย วางมือถือแล้วยกของนะครับผม จับมือถือก็ได้แต่รูปนะครับจับน้ำขึ้นมาถวายได้บุญนะครับ
ครับยืดอกขึ้นครับยืดอกขึ้น เงยหน้าเลยนะครับ ครับจับยกยืดเงยหน้าครับ จับยกเงยหน้าครับจับยกยืดเงยหน้า ครับสาธุครับสาธุ
อีก400 เมตรครับ
400 เมตรครับ400 เมตรครับ
400 เมตรครับ
นั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับพี่ถ่ายรูปนั่งลง
ยกได้แล้วครับยกได้แล้ว
จับยืดยกเงยหน้าครับ
ไหวยกนะครับยกยก
คุณป๊อปฝากประชาสัมพันธ์ด้านหน้าออกข้างเลยครับ เปิดหน้าให้ด้วยครับเปิดหน้าออกข้างให้ด้วยนะครับ
ครับผม ยกไม่ไหวก็แตะไว้ครับแตะไว้
ผมว่าแล้วตรงนี้จริงด้วย แต่มันเรียนคือบอกไปนู่น
เออ
เนี่ยผมว่าตรงนี้นะที่ผมบอกเมื่อกี้
แสดงว่าเขาเคาะผิดแล้ว ใช่ไหม
ครับเนี่ยพี่ฟังกันอยู่นี่
อยู่นี่ แสดงว่า GPS ผิด
เนี่ยผมก็บอกแล้วข้ามสะพานมา
เป็นยังว่า400 เมตร
คนอาจจะไปนู่นมั้ง เป็นสถานธรรม
ลานธรรม
ลานธรรมลาน จับยืดยกเงยหน้าครับจับยืดยกเงยหน้าเลยสวยครับสวย
มีสองแพ็คแตกกันไว้พี่
ซ้อนกันครับน้ำสองแพ็คซ้อนกันนะครับ
ครับ จับยืดยกเงยหน้าครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยกขึ้นสูง
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ คุณยายยกไม่ไหวใช่ไหม ผ้าไปด้านหลังครับผ้าด้านหลังเลยเอาไปด้านหลังเลยเอาไปด้านหลังเลยครับผ้าด้านหลังเลย
ลมแต่มือ
ผ้าไปด้านหลังเลยอะไรครับ
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้บอก
ดอกไม้สวยไม่ปู
ไม่ปูนะไม่ปูนะไม่ปู ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง
ยกครับยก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 เลย
นั่งลงน้องครับน้องนั่งลง
อาจารย์
ตาออกมาครับตาออกมาครับตาออกมา นั่งลงครับ
ปิดเลยครับปิดเลย
เข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลยเข้ามาเลยครับ
กองทุนลานธรรมนะพี่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในลานธรรมกองบุญนะครับลานธรรมกองบุญนะครับ พักรับประทานอาหารเที่ยงนะฮะทีมงานพี่น้องกู้ภัยนะครับ กำลังติดตามนะครับ พักรับประทานอาหารเที่ยงตามก็พักผ่อน ก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
ไม่ได้ครับไม่ล้างครับท่านไม่ล้างท่านไม่ล้างครับไม่ล้าง นี่คุณวิเดี๋ยวไปดูพระพุทธ เจ็ดกษัตริย์ข้างหน้า สวยงามมากลองไปชมกันก่อนนะฮะ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะวันนี้นะครับ
นี่คือแอดมินบิ๊กบังสายบุญของเรานะครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะภายในลานธรรมกองบุญนะครับ
แอดมินหลักสายบุญเลยครับสายบุญนะครับ ดูการแต่งตัวครับชุดขาวนะครับตั้งแต่หัวนะครับหัวก็ขาวแล้วหัวเริ่มขาวแล้วนะครับ
<laughs> เริ่มแก่แล้วครับคุณวิ
อ๋อแล้วผมที่หายมันหายไปไหนครับ
<laughs> นี่ ทั่วไทยนิวนี่มาไลฟ์สดชนกันเลยดีกว่ามานี่ฮะคุณวิมา
โอ้โห เป็นไงครับ
ว่ากันไปเลยนะฮะ
ทั้งคู่นี้สดต่อสดเหมือนกันครับทั้งคู่สดเหมือนกันเลยครับ
ทั้งคู่สดต่อสดเหมือนกันแล้วเพจเดียวกันด้วยทั่วไทยนิวเหมือนกันนะป๋า
คุณวิกับสดทั่วไทยนิวเอา
เอาเดี๋ยวป๋าเป็นกรรมการหน่อยนะ
เดี๋ยวเป็นกรรมการหน่อยฮะสดต่อสดครับตรงนี้
คุณวินี่เจ้าชู้มากนะป๋า
แหมพ่อคนดีสีสังคม
สีสังคมครับสีสังคม
อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ
ยกเว้นผมคนเดียวเนี่ยผมที่มาเนี่ยประเด็นเนี่ยมี
เปิดประเด็นนะเลย
นี่ก็ธรรมดาเมื่อไหร่ล่ะ
ผมคนเดียว
โอ
เนี่ย
คนเดียว้ครับ
นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศ แนะนำตัวหน่อยป๋านันโทมาจากไหนมาจากไหน
มาจากเชียงใหม่นะ
จากด่านขุนทดครับจากด่านชดครับจากด่านชดครับ
เชียงใหม่หรือสารคาม
โคราชครับด่านชดด่านขุนทดครับ
เอาไม่ใช่สารคามเหรอ
นครราชสีมา
ด่านขุนทดครับ
เอาสัมภาษณ์ไปด้วยกล้องนี้ด้วยเดี๋ยวผมไปเอาน้ำถวายหลวงปู่ก่อนยืนเข้ากล้องเลยยืนเข้า
เห็นว่า เอ้า ก็วันนั้นเจอที่มหาสารคามนะครับเนี่ย
ครับก็ผ่านมาเรื่อยทางผ่านครับ
อ๋อเป็นทางผ่าน ครับแล้วอยู่เฉยๆได้ โอ้โหไลฟ์สดอยู่เนี่ยไลฟ์สดอยู่
จะไปหิวแล้วนี่หิว จุจุจุครับตอนนี้เราจะจุ
อ๋อซอยจุปะเราไปซอยจุกันเนี่ย
จอยจุไปเราไปซอยจุ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะฮะบรรยากาศด้านนอกนะฮะ บรรยากาศด้านนอกนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ได้เข้ามาในนี้นะฮะเราไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับ พี่น้องเราให้เฉพาะทีมงานกู้ภัยนะครับ ทีมงานกู้ภัยนะครับ
ซอยจุเรามาที่ซอยจุ
สาธุบุญกับทุกท่านนะครับ สาธุบุญนะครับ
ซอยจุมา
ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับพ่อหนุ่มรูปงามนะครับ มาจากด่านขุนทดครับป๋านันโทครับ
ตอนนี้จะกินซอยจุ